ปกตินะครับเวลาเราเจอเหตุรถยนต์ชนกันบนท้องถนนนะครับจะมีคำหนึ่งที่ชอบกล่าวอ้างกันตลอดนะครับหรือเวลามีปัญหาข้อกฎหมายกันก็คือคำว่าประมาทร่วมซึ่งเป็นเหตุให้ความรับผิดต่างๆเนี่ยตามหลังกันมานะครับไม่เหมือนกันครับต่างกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายประมาทนะครับคำว่าประมาทร่วมในทางกฎหมายมีไหมจริงๆแล้วไม่มีนะครับเพราะอะไรครับเพราะคำว่าประมาทหมายความว่าผู้กระทำความผิดนั้นมิได้มีเจตนาแต่กระทำไปโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งในภาวะวิสัยและพฤติการเช่นว่านั้นสามารถใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่ไม่ได้ใช้ให้เพียงพอจึงเกิดการกระทำความผิดขึ้นความว่าร่วมกันจะทำผิดได้กรณีที่มีเจตนาเท่านั้นอย่างเช่นสองคนมีเจตนาร่วมกันจะไปลักทรัพย์หรือจะไปทำร้ายเขาแต่ประมาทนี่ต่างคนต่างขับรถนะครับและต่างคนต่างไม่รู้จักกันมาก่อนต่างคนต่างก็ขับขี่ด้วยกันนะครับก็เลยไม่มีทางที่จะเป็นประมาทร่วมได้มีอย่างเดียวก็คือต่างฝ่ายต่างประมาท นะครับก็คือคุณขับรถมาผมขับรถไปนะครับอีกคันหนึ่งก็ขับรถอีกคันหนึ่งขับรถตรงนะครับมาถึงทางล่วงทางแยกไม่ชะลอความเร็วอีกคันก็ขับรถโดยที่ไม่ได้ดูว่ามีรถคันอื่นอยู่ในช่องทางจราจรที่สวนมาหรือไม่ก็แสดงว่าต่างฝ่ายต่างประมาทนะครับเมื่อต่างฝ่ายต่างประมาทเกิดขึ้นนะครับก็จะมีปัญหาไปเรื่องความรับผิดถ้าต่างฝ่ายต่างประมาทพนักงานสอบสวนก็จะเปรียบเทียบปรับต่างฝ่ายต่างประมาทว่าขับรถแล้วประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่บาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บถึงแก่ความตายอันนี้เปรียบเทียบปรับข้อหานี้ไม่ได้ นะครับจะต้องมีการดำเนินคดีคราวนี้ก็ไปพันถึงเลยครับค่าเสียหายที่จะต้องชดใช้กัน ถ้าเป็นคนต่างฝ่ายต่างประมาทบางคนก็คิดว่าประกันก็ไม่ต้องจ่ายผู้ที่ขับขี่ต่างฝ่ายต่าง ถัวเฉลี่ยกันไปก็คือไม่ต้องจ่ายไม่ใช่นะครับกรณีต่างฝ่ายต่างประมาทนะครับกฎหมายบอกว่าความรับผิดนะครับถ้าผู้เสียหายในคดีนั้นมีส่วนกระทำให้เกิดความเสียหายด้วย ค่าเสียหายเป็นจำนวนเท่าใดเพียงใดให้ถัวเฉลี่ยกันไป อย่างเช่นเราขับรถจักรยานยนต์เขาขับรถยนต์แล้วปรากฏว่าเรารถจักรยานยนต์กับรถยนต์นั้นต่างฝ่ายต่างประมาทชนกันรถยนต์ได้รับเสียหายถลอกสีถลอกบุบยุบนะครับส่วนคนขับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บแขนหักขาหัก ใครหนักกว่าครับคนขับรถจักรยานยนต์หนักกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อต่างฝ่ายต่างประมาทความเสียหายของคนขับรถจักรยานยนต์หนักกว่าคนที่ขับรถยนต์อาจจะต้องถัวเฉลี่ย ความเสียหายให้กับคนที่ขับรถจักรยานยนต์ สมมติเคสนี้ถ้ารถจักรยานยนต์ไม่ประมาทเลย รถจักรยานยนต์เรียก 300,000 ในค่าเสียหายแขนหักขาหัก แต่เมื่อต่างฝ่ายต่างประมาทเขามีส่วนทำผิดด้วย รถจักรยานยนต์อาจจะลดส่วนลงมาได้แค่แสนหรือ150,000นั่นคือถัวเฉลี่ยความเสียหายกันไป ความผิดฐานขับรถโดยประมาท แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย หรือขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายได้รับอันตรายแก่กาย หรือทรัพย์สินเสียหายได้รับอันตรายสาหัส หรือทรัพย์สินเสียหายถึงแก่ความตายนะครับ เป็นโทษทางอาญา แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผู้ที่กระทำละเมิดดังกล่าวนี้ ก็มีส่วนต้องรับผิดทางแพ่งด้วย ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ถามว่าแล้วคดีแพ่งต้องรับผิดเมื่อไหร่ ต้องรับผิดเมื่อคดีอาญานั้นข้อเท็จจริงฟังว่ามีส่วนกระทำความผิด ก็คือการพิจารณาพิพากษาในคดีส่วนแพ่ง ถือตามข้อเท็จจริงในคดีอาญาที่ยุติ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประมาทฝ่ายเดียว อีกฝ่ายก็ต้องชดใช้ 100% ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างประมาท อีกฝ่ายก็ถัวเฉลี่ยเหมือนที่ผมบอก โดยถือเอาข้อเท็จจริงตามคดีอาญาที่พิพากษาออกมาครับ